สวัสดีครับ วันนี้ทริปชวนนายไปกับเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอพรหมบุรี จะพาทุกท่านไปชมสวนอินทผลัมของนายธำรงค์กลางแก้ว หรือผู้ช่วยแดงเช่นเคยครับ และในวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอพรหมบุรี ได้รับเกียรติจากนายรุ่งสังวลีนายอำเภอพรหมบุรี ได้มาเยี่ยมชมและประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาชมสวนด้วยนะครับ ลองมาฟังกันเลยครับ
สวัสดีนะครับ ผมนายรุ่งสังวลีนะครับนายอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ผมได้มีโอกาส พาคณะทีมงานเกษตรอำเภอพรหมบุรี นะครับได้มาเยี่ยมเยือนสวนอินทผลัมบ้านวังจิก นะครับของท่านธำรงกลางแก้ว ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของอำเภอพรหมบุรี ซึ่งเป็นชาวสวนที่มีคุณภาพ นะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกท่านที่ได้รับชมคลิป ในวันนี้นะครับว่านี่คืออินทผลัมที่มีคุณภาพนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์ ตอนนี้ก็ขอนำท่านผู้ชมนะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่ อีกพันธุ์หนึ่งนะครับนี่คือพันธุ์ MS ดาฮาน นะครับเป็นพันธุ์ซึ่งถือว่ามีคุณภาพราคาสูงมาก แต่ที่นี่ ราคาแบบมิตรภาพ ท่านใดที่มาชมถึงสวนที่บ้านวังจิกนะครับหมู่ 5 ตำบลบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแล้ว ท่านจะได้ชิมนะครับได้ยิมลิ้มลองคุณภาพของอินทผลัมที่มีคุณภาพนะครับ อันนี้คือพันธุ์ MS ดาฮานนะครับดาฮานนะลูกนั้นสีก็สวยนะครับ สีก็สวย แล้วก็ผลนั้นก็อวบอิ่ม นะครับ แล้วก็ราคาก็ถือว่าท่านมาตรงนี้ก็ท่าน ที่สำคัญก็คือท่านจะมาเห็นมาเยี่ยมชมสวนและจะเห็น ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับ ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะ
โดยมีว่าที่ร้อยตรีลุ่งโลจน์สินเทียม เกษตรอำเภอพรหมบุรี พร้อมด้วยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ผู้นำชุมชนตำบลบ้านแป้ง ร่วมให้การต้อนรับ และพาชมพาชิมภายในสวนอย่างเพลิดเพลิน แถมบรรยากาศในสวนยังร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเลยทีเดียวครับ หากผู้ใดสนใจที่จะเที่ยวชมบรรยากาศภายในสวน สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 081 364 4828 ได้เลยครับ เจ้าของสวนใจดีเป็นกันเองมากครับ ทริปต่อไปจะไปชมสวนที่ใด อย่าลืมติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ